สวัสดีครับพบกับรายการ สิบ นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับไปเจาะตลาดทองคำกันต่อนะครับหลังจากสัปดาห์นี้ราคาทองคำนั้นนะครับร่วงไปทำจุดต่ำสุดนะครับอยู่แถวๆประมาณ สี่พันสี่ร้อย ก่อนที่จะ rebound กลับมาเคลื่อนไหวที่ระดับประมาณ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ในช่วงของปลายสัปดาห์นะครับภาพรวมนะครับจะเป็นอย่างไรต่อรวมไปถึงนะครับกลยุทธ์การลงทุนทองคำนะครับสัปดาห์หน้าจะวางกลยุทธ์อย่างไรปัจจัยอะไรที่เราจะต้องติดตามกันต่อนะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็สามารถรับชมรับติดตามกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาสรุปถึงความเคลื่อนไหวของราคาทองคำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับเริ่มจากทองคำแท่งนะครับผมนะเราเห็นว่าราคาทองคำแท่งในช่วงของวันจันทร์เนี่ยนะครับช่วงของการเปิดตลาดนะครับ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาเปิดครั้งแรกของสมาคมนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับราคาทองคำแท่งถูกแรงเทขายยับเลยนะครับจนมีบางจังหวะนะครับเคลื่อนไหวหลุดต่ำกว่า เจ็ดหมื่น ด้วยนะครับมีโอกาสทดสอบแนวรับประมาณแถวๆประมาณ หกหมื่นแปดพัน นะครับก่อนที่จะมีแรง rebound กลับขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะครับผมจนทำให้ราคาทองคำนั้นนะครับดีดกลับมานะครับแถวๆประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับในช่วงของวันพุธที่ผ่านมานั่นเองนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับราคาทองคำก็เผชิญแรงเทขายต่อนะครับจนกระทั่งช่วงวันศุกร์นะครับช่วงบ่ายเนี่ยนะครับราคาทองคำแท่งล่าสุดนั้นนะครับยังขายออกแถวๆประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของราคาทองคำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีนี้นะครับมาดูในส่วนของตัวราคาทองโลกกันหน่อยนะครับแน่นอนนะครับหลังจากที่มีแรงเทขายในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเราก็เจอในเรื่องของการปรับฐานลงต่อนะครับโดยวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับในส่วนของราคาทองโลกนั้นนะครับเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อยสามสิบสาม นะครับก็มีบางจังหวะที่เขาเนี่ยลงไปทำจุดต่ำสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยสอง ดอลลาร์นะครับแต่ว่าเป็นการ test แป๊บเดียวนะครับแล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาค่อนข้างเร็วและแรงด้วยนะครับหลังจากไป test ประมาณสัก สี่พันสี่ร้อยสอง ก็มีแรงซื้อกลับนะครับจนทำให้ในส่วนของแรงซื้อนะครับเก็งกำไรเนี่ยนะครับกลับเข้ามาในตลาดอีกครั้งหนึ่งวันพุธเนี่ยเราจะเห็นว่าในส่วนของ Gold Spot นั้นสามารถนะครับไป test ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ได้เลยทีเดียวนะครับแต่หลังจากนั้นแน่นอนนะครับก็มีนักลงทุนบางส่วนนะครับก็เทขายทำกำไรนะครับหลังจากที่มีข่าวว่านะครับอเมริกากับตัวอิหร่านเองนะครับจะมีการเจรจาวันศุกร์ก็ทำให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยนะครับชะลอตัวลดลงมานะครับผมจนกระทั่งวันศุกร์เนี่ยนะครับราคา Gold Spot นั้นนะครับเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์นะครับก็มีบางจังหวะที่ไปปรับตัวลงต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อยห้าสิบห้า นะครับในช่วงเช้าก่อนที่จะ rebound กลับมาเคลื่อนไหวแถวๆประมาณ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับทีนี้มาเช็คดูในส่วนของราคาล่าสุดกันหน่อยนะครับณเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับณ Gold Spot สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับตัวราคาทองคำแท่งนั้นถูกขายออกราวๆประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในราคาเรียลไทม์ของออสริสในส่วนของราคาสมาคมนะครับยังคงเคลื่อนไหวอยู่ที่บาทละ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับและนี่คือความเคลื่อนไหวนะครับของราคาทองคำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ไปกันต่อกับข่าวสารทองคำกันต่อนะครับแน่นอนปีนี้ทองโลกนั้นนะครับเคลื่อนไหวแรงเหลือเกินนะครับขึ้นมาทีนะครับก็ขึ้น speed มาค่อนข้างเร็วเวลาลงทีก็เทกระหน่ำเลยนะครับต้นปีเนี่ยเราเห็นราคา Gold Spot สี่พันสามร้อย ดอลลาร์นะนะครับบางจังหวะนะครับราคาทองคำนะครับก็ปรับตัวทำ all time high อย่างต่อเนื่องแล้วไปทำจุดสูงสุดนะครับของปีอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อยสอง ดอลลาร์ซึ่งถือว่าเป็นจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์นะครับตอนนั้นราคาทองคำแท่งก็เฉียดประมาณ แปดหมื่นสองพัน บาทนะครับแน่นอนนะครับอะไรที่ขึ้นมาแรงๆนะครับเวลาปรับฐานเนี่ยก็ปรับแรงเช่นกันนะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนของราคาทองโลกนั้นนะครับดิ่งลงไปนะครับหลุด ห้าพัน ดอลลาร์แล้วก็ไปทำจุดต่ำสุดนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์ตอนนั้นราคาทองคำแท่งเนี่ยก็หล่นนะครับต่ำกว่า หกหมื่นแปดพัน บาทด้วยนะครับก่อนที่จะ rebound กลับขึ้นมานะครับเคลื่อนไหวแถวๆประมาณนะครับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับถึงประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับในช่วงของปลายสัปดาห์นะครับทีนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าราคาทองคำนั้นนะครับเป็นเรื่องปกติเลยที่จะมีการพักฐานเกิดขึ้นนะฉะนั้นนะครับมันไม่มีอะไรที่จะขึ้นได้ตลอดนะครับผมนะในส่วนของตัวราคาทองไทยนะครับย้อนหลังไป ห้า ปีเนาะเราก็ยังเห็นว่าภาพรวมเนี่ยนะครับก็ยังเป็นรูปแบบ sideway up นะครับบางจังหวะราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นแน่นอนระหว่างทางก็มีการพักฐานเป็นเรื่องปกตินะครับและทีนี้เรามาดูในส่วนของผลตอบแทนของตัวราคาทองคำแล้วก็ silver น้องใหม่กันหน่อยดีกว่านะครับถ้าตอนนี้เรามา compare ตั้งแต่ต้นปีแล้วเนี่ยนะครับเรายังพบว่านะครับทองคำนะครับในช่วงแรกเนี่ยนะครับให้ผลตอบแทนต่ำกว่า silver นะในช่วงของ ก่อนที่จะโดนแรงเทขายลงมานะครับณตอนนั้นนะครับราคาทองคำให้ผลตอบแทน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Silver ให้ผลตอบแทนประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หลังจากการปรับฐานนะครับ Silver ที่ปรับตัวแรงกว่าเวลาปรับฐานเนี่ยก็ลงแรงกว่าเพื่อนนะครับผมนะล่าสุดนะครับตัว Silver นะครับผมลงไปปรับฐานแล้วก็เหลือผลตอบแทนประมาณ สามจุดเจ็ดสี่ ณ ปัจจุบันนะครับในส่วนของ Gold Spot นะครับผมนะให้ผลตอบแทนเหลือประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากไปทำจุดสูงสุด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของก่อนหน้านี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคแหละนะครับแม้จะมีการปรับฐานแต่ก็ยังให้ผลตอบแทนนะครับมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและณล่าสุดเลยของทั้งสองสินทรัพย์นะครับทีนี้มาดูในส่วนปัจจัยปัจจุบันกันหน่อยนะครับหลังจากที่ตลาดนะครับ เล่นข่าวในเรื่องของคุณเควินวอชนะครับที่เป็น ว่าที่ประธานเฟดคนใหม่นะครับผมตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ตลาดทองคำเนี่ยโอ้โหโดนแรงเทขายและปรับฐานใหญ่เลยนะครับผมตอนนี้ปัจจัยปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ตลาดทั้งตลาดนะครับกำลังโฟกัสในเรื่องของการเจรจานิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐและอิหร่านนะครับล่าสุดนะครับผมสถานเอกอัครราชทูตอเมริกานะครับประจำอิหร่านเนี่ยซึ่งดำเนินการนะครับในการประกาศนะครับด้านความมั่นคงนะครับในช่วงเช้า โดยเรียกร้องให้พลเมืองอเมริกันออกจากอิหร่านทันทีนะครับและให้เตรียมแผนการเดินทางออกจากอิหร่านแบบพึ่งพาตนเองโดยไม่รอรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐนะครับโดยยังไม่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันในวาระการประชุมแต่อย่างใดนะครับฉะนั้นนะครับในช่วงบ่ายมันน่าจะมีการผลสรุปออกมาว่าสุดท้ายแล้วนะครับการเจรจาจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่นะครับตรงนี้เองจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองคำอย่างแน่นอนนะครับดอลลาร์แข็งค่านะครับผมนะฮะเมื่อคืนนะครับ ตัวธนาคารนะครับกลางอังกฤษ บี โอ อี แล้วก็ธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี มีมติในการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับเมื่อวานเราก็เห็นว่าดอลลาร์โอ้โหแข็งค่ามากนะครับแล้วก็กดดันทองคำยับเลยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญก็คือนะครับตลาดเนี่ยก็รับข่าวนะครับในเรื่องของอเมริกาอินเดียบรรลุข้อตกลงการค้าลดภาษีนำเข้าอินเดียเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของปัจจัยบวกมานิดนึงนะครับเมื่อวานนะครับตัวเลขแรงงานของอเมริกาออกมาอ่อนแอนะครับตรงนี้ก็ทำให้นักลงทุนมองว่าเฟดน่าจะลดนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับได้อีกนะครับในช่วงของปลายปีนะครับก็ทำให้ในส่วนของนะครับความกังวลด้านตลาดแรงงานกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนี่คือข่าวล่าสุดนะครับที่อัปเดตนะครับในช่วงเช้านะครับทีนี้นะครับปัจจัยสัปดาห์หน้าต้องตามอะไรปัจจัยอะไรต่อนะครับแน่นอนนะครับตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาที่จะมีการ report นั้นนะครับไฮไลท์เด็ดๆอยู่ที่ตัวเลข Non-Farm นะครับและตัวอัตราการว่างงานของอเมริกานะครับแน่นอนนะครับ key นี้นะครับจะเป็นตัวสะท้อนนะครับถึงนะครับความแข็งแกร่งทางด้านตลาดแรงงานนะครับว่านะครับเศรษฐกิจของอเมริกานะครับ ในภาคของตลาดแรงงานยังดีอยู่หรือเปล่านะครับผมนะฮะแน่นอนหากตัวเลขออกมาแย่กว่าคาดจะเป็นแรงหนุนต่อทองคำนะครับแต่ในตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาแข็งแกร่งเนี่ยก็กดราคาทองคำได้อีกนะครับตัวที่สองนะครับก็คือ ซี พี ไอ นะครับประจำเดือนมกราคมที่จะมี report นะครับออกมาในช่วงของสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับไฮไลท์ถ้าตัวเลขต่ำกว่าคาดนะครับจะทำให้ในส่วนของดอลลาร์อ่อนค่าลงและจะหนุนทองคำเพิ่มนะครับเพราะจะเพิ่มโอกาสในให้เฟดลดดอกเบี้ยนะครับแต่ถ้าสูงกว่าคาดเนี่ยอาจจะทำให้ในส่วนของดอลลาร์แข็งนะครับแล้วกลับมากดดันราคาทองลงนะครับ ปัจจัยที่สองนะครับติดตามผลการเจรจานะครับระหว่างสหรัฐและอิหร่านว่านะครับหลังจากที่มีการเจรจาในวันศุกร์นะครับผมนะในวันนี้เองเนี่ยนะครับสัปดาห์หน้า อเมริกานะครับจะมีท่าทีอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าทีของคุณทรัมป์และก็ผู้นำอิหร่านนะครับผมนะและที่สำคัญก่อนที่จะไปถึงภาพนั้นเนี่ยเราต้องมาดูกันว่าบ่ายนะครับของวันศุกร์นี้ผลเจรจาเป็นอย่างไรถ้าเจรจาคลี่คลายนะครับราคาทองคำก็เสี่ยงลงต่อได้อีกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าการเจรจาล้มเหลวนะครับหรือมีเหตุปะทะอันนี้ทองคำมีโอกาสพุ่งกลับมาได้นะครับโอเคเนาะนะครับนี่คือไฮไลท์ที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อนะครับผมส่วนตัวเลขเศรษฐกิจนะครับก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลข Core Retail Sale ของอเมริกานะครับในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับวันที่ สิบเอ็ด Non Farm นะครับแล้วก็อัตราการว่างงานวันที่ สิบส อง จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกานะครับวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ตัวเลข Core ซี พี ไอ ของอเมริกานะครับทั้งสัปดาห์ตัวเลขสหรัฐเนี่ยนะครับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหมดเลยแล้วแน่นอนส่งผลกระทบต่อทองคำอย่างแน่นอนนะครับถ้าตัวเลขนะครับทั้งหมดนะครับสะท้อนในเรื่องของตลาดแรงงานเนี่ยนะครับที่ออกมาแย่เศรษฐกิจหดตัวนะครับโอ้โหนะฮะแบบนี้จะหนุนทองคำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขทั้งหมดแข็งแกร่งหมดเลยนะครับตัวนี้อาจจะทำให้ราคาทองคำนะครับโดนฉุดกระชากลงมาได้อีกนะครับผมนะฮะโอเคเนาะนะครับตอนนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ dot plot ของเฟดกันหน่อยนะครับตอนนี้นะครับเฟด dot plot ก็คือนะครับตอนนี้นะครับก็เฟดก็ยังมองว่าโอกาสในการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับในปีนี้น่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับแต่ในมุมของนักลงทุนมองว่าน่าจะมีสองครั้งนะครับซึ่งสองครั้งหรือหนึ่งครั้งก็ตามเนี่ยเขามีการคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับในช่วงของปลายปีนะครับเพราะว่าดูผมดูในส่วนของตัว ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู นะครับการประชุมที่จะเกิดขึ้นในช่วงของมีนาเมษาเนี่ยนะครับก็ยังมีเปอร์เซ็นต์หรือความเชื่อมั่นที่น้อยว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะฉะนั้นต้นปีเนี่ยนะครับหรือประมาณกลางปีนะครับยังไม่มีสัญญาณนะครับในการลดดอกเบี้ยนะครับฉะนั้นนะครับทองคำจะขาดปัจจัยตัวนี้ไปก่อนนะครับผมนะนะครับและนี่ก็คือภาพเนาะตอนนี้ดอกเบี้ยนะครับล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าศูนย์ ถึง สามจุดเจ็ดห้า นะครับเป็นการ ปรับตัวนะครับลดลงล่าสุดในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับผมนะฮะปีที่แล้วกับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยลดดอกเบี้ยมายับเลยนะครับผมนะลงมาต่อเนื่องเลยนะครับและปีนี้เราก็ยังมองว่านะครับน่าจะมีโอกาสลดต่อในช่วงปลายปีนะครับโอเคเนาะนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ seasonal ทองคำกันหน่อยนะครับถ้าดูภาพแบบนี้ย้อนหลังไปสักสิบปีเราจะเห็นว่าทองคำนะครับผมนะเกือบเอ่อซะส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะค่อยๆทยอยปรับตัวตั้งแต่ต้นปีเราจะเห็นราคานะครับที่เป็นราคาสูงๆช่วงประมาณกลางปีปลายปีเนาะนะครับฉะนั้นในช่วงของต้นปีเนี่ยนะครับถ้ามีจังหวะในการเก็บของถูกได้นะครับและมีบางจังหวะที่ราคาทองคำต่ำกว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยผมว่านะครับน่าเก็บสักไม้หนึ่งเนาะนะครับผมเพราะว่า seasonal trend เนี่ยส่วนใหญ่แล้วราคาทองคำนะครับมักจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับผมอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกทีในช่วงของสิงหากันยานะครับผมนะนะครับหรือช่วงประมาณปลายปีนะครับเพราะว่าเทรนด์ส่วนใหญ่แล้วเห็นไหมครับนะฮะราคาทองคำนะครับต้นปีหลังเปิดปีใหม่มันจะ speed ตัวขึ้นนะครับพอจะเข้ากุมภาก็มีพักตัวลงหน่อยนะครับผมนะพอพักตัวเสร็จปุ๊บอาจจะดันขึ้นต่อนะครับเราจะเห็นภาพแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแรงเทขายในช่วงของมีนาเมษาโอเคล็อตหนึ่งแต่หลังจากนั้นก็มีการขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปลายปีจะเห็นการขึ้นได้เด่นชัดกว่าฉะนั้นต้นปีถ้ามีจังหวะในการเก็บของถูกนะครับก็ขอให้เก็บให้ได้เพราะว่าปลายปีน่าจะมีโอกาสที่ของราคาแพงกว่าต้นปีนั่นเองนะครับผมทีนี้มาดูในส่วนของตัวมุมมองของวานิชธนกิจกันหน่อยนะครับผมนะ Goldman Sachs นะครับ Morgan Stanley นะครับ Bank of America Societe Generale นะครับ ยู บี เอส เจ พี Morgan ตอนนี้นะครับปักเป้าทองคำเนี่ยนะครับอยู่แถวๆประมาณ ห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับถึงประมาณ หกพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะครับทะลุนะครับ หกพัน ดอลลาร์เราก็อาจจะเห็นราคาทองคำนั้นนะครับมีโอกาสไปแตะอย่างน้อยๆ เก้าหมื่น เลยนะนะครับผมนะฉะนั้นนะครับนี่คือเป้าหลักๆที่ทองเอ่อลาวานิชธนกิจนะครับมองว่าทองคำน่าจะไปได้ต่อนะครับในปีนี้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะมาเลยนะนะครับผมเขาวงเล็บว่าภายในปีนี้นะครับผมนะฮะโอเคเนาะนะครับผมนะฮะแน่นอนนะครับผมช่วงนี้นะครับยังคงเน้นกลยุทธ์การนะครับเข้าซื้อ buy on dip นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดราคาลงมาลึกๆนะครับผมย่อซื้อนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเข้าซื้อณราคาใดราคาหนึ่งให้แบ่งไม้ไว้นะครับอย่างน้อย สามถึงห้า ไม้ราคาแต่ละไม้เนี่ยถ้าเป็นทองโลกนะครับอ่าอย่างน้อยๆห่างกัน สองถึงสามร้อย เหรียญนะครับเพราะช่วงนี้ราคาทองคำเนี่ยมันวิ่งทีทีละ สองถึงสามร้อย ดอลลาร์นะครับตัวราคาทองคำแท่งนะครับถ้าเห็นราคาต่ำกว่า เจ็ดหมื่น นะนะครับถัวเฉลี่ยนะครับไม้ห่างกันสัก สามพัน นะครับในการเข้าซื้อเช่นนะครับถ้าเก็บของ เจ็ดหมื่น ได้นะครับอีกโซนหนึ่งที่ควรเก็บก็คือ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หกหมื่นห้าพัน อะไรแบบนี้นะครับควรมีกระสุนเหลือนะครับสำหรับการเข้าไปซื้อบริเวณแนวรับด้านล่างด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านทุ่มณราคาใดราคาหนึ่งเนี่ยแล้วราคามันไม่ได้ขึ้นต่อนะครับอย่างน้อยๆท่านจะมีกระสุนเหลือในการเข้าไปถัวนะครับผมนะช่วยลดโอกาสในการติดดอยด้วยนะครับผมนะสำหรับใครสายระยะกลางนะครับรอเก็บของผมก็มองว่านะครับ buy on dip นี่แหละนะครับผมนะต่ำกว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยนะครับต้องเก็บให้ได้สักไม้หนึ่งนะครับ range ประมาณ หกหมื่น พัน หก หกหมื่นห้าพัน เนาะนะครับถึง เจ็ดหมื่น เนี่ยในโซนเนี้ยขอให้ได้สักไม้ก่อนนะครับผมนะฮะนะครับที่เหลือค่อยว่ากันเนาะนะครับผมโอเคเนาะนะครับอันนี้สำหรับใครที่รอเก็บของถูกนะนะครับโอเคนะครับผมนะและนี่ก็คือภาพรวมโดยสรุปนะครับกับปัจจัยที่เราจะต้องติดตามกันต่อนะครับในสัปดาห์หน้านะครับก็คือท่าทีของอเมริกาและผู้นำอิหร่านนะครับว่าสุดท้ายแล้วหลังจากการเจรจาเนี่ยนะครับเขาได้นะครับดำเนินนโยบายอย่างไรนะครับผมมีการขู่เพิ่มเติมไหมหรือมีการใช้ปฏิบัติการทางทหารนะครับนี่ก็คือตลาดจะต้องจับตาดูและที่สำคัญก็คือตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาอย่างเช่นตัวเลข Non-Farm แล้วก็ตัวอัตราการว่างงานนะครับสำคัญหมดเลยนะครับฉะนั้นนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่ราคาทองคำผันผวนครับ ไปกันต่อกับภาพรวมทางเทคนิคกันต่อเลยนะครับแน่นอนนะครับ Dollar Index นะครับเจ้าปัญหาตัวนี้แหละนะครับหลังจากนะครับปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับรับข่าวประธานเฟดคนใหม่เนี่ยนะครับก็ทำให้ในส่วนของ Index ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับกราฟที่ชันสูงขึ้นแบบนี้นะครับจากระดับประมาณสักเก้าสิบห้าดอลนะครับผมนะนะครับ เก้าสิบห้าจุดห้า เนี่ยนะครับดีดกลับขึ้นมาแถวๆประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดห้า เนี่ยนะครับชันขึ้นมาแบบนี้แน่นอนนะครับมันจะทำให้ราคาทองคำกระแทกลงนะครับผมเราจะเห็นว่านะครับยิ่งดอลลาร์ปรับตัวทะยานสูงขึ้นนะครับทองคำก็ โดนถอยหลังลงนะครับแล้วก็ติดลบลงนะครับผมนะและนี่ก็คือเอฟเฟกของ Dollar Index ที่ตอนนี้นะครับ run กลับมาอยู่บนเทรนขาขึ้นในระยะสั้นได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็จะเป็นอุปสรรคต่อตลาดทองคำนี่แหละนะครับผมยังทำให้ตลาดทองคำนะครับพักอยู่พักต่อนะครับนะฮะแน่นอนหากเราสังเกตดูในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เห็นไหมฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์ถูกแทงแรงเทขายเยอะๆนะครับผมจน อาร์ เอส ไอ นะครับเกินเส้นนะครับอ่าสามสิบ ลงมาเยอะๆแบบนี้นะครับผมเกิด Super Oversold นะครับส่วนใหญ่จะกระตุ้นการซื้อกลับนะครับผมพอกระตุ้นการซื้อกลับแน่นอนดอลลาร์จะแข็งค่าได้พักหนึ่งนะครับจนกระทั่งเขาเนี่ยนะครับเส้นนะครับกราฟสีม่วงนะครับของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับไปชนเส้น เจ็ดสิบ หรือประมาณเส้น แปดสิบ ตรงนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะเห็น Dollar Index นะครับอ่อนค่าลงมาได้นะครับผมแต่ตอนนี้มันยังมีพื้นที่ให้ดอลลาร์นะครับ sprint ตัวขึ้นต่อนะครับผมนะเพราะว่ายังไม่ชนเส้น เจ็ดสิบ เลยนะยังมีโอกาสในการขึ้นต่อนะครับต้องระมัดระวังราคาทองคำพร้อมที่จะปรับฐานลงมาในกรอบล่างได้อีกนะครับผมฉะนั้นนะครับภาพรวมแบบนี้นะครับราคาทองคำยังโดนอิทธิพลของดอลลาร์ไปอีกสักพักหนึ่งนะครับจนกว่าจะเกิดสัญญาณที่เรียกว่า overbought หรือ super overbought นะครับที่อาจจะทำให้เขากลับตัวนะครับเป็นขาลงลงมาเนาะอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้มันยังนะครับผมกราฟหรือ Gold Spot เองตัว Index Dollar เองเนี่ยนะครับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้หมดนะครับสะท้อนขาขึ้นในระยะสั้นนะครับผมนะฉะนั้น Dollar Index ในช่วงนี้ยังเป็นปัจจัยที่คอยกดดันต่อราคาทองคำอยู่นะครับทีนี้มาดูในส่วนของราคาทองโลกกันหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของ Time Frame Week นะครับกราฟรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ก็ถือว่านะครับก็ยังมีสัญญาณบวกขึ้นมานะครับหลังจากที่เขาไป test แถวประมาณเท่าไหร่ครับ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์นะนะครับผมนะซึ่งหากเราดูนะครับผมนะฮะจากตัวความเคลื่อนไหวของราคาทองคำกราฟราย week เห็นไหมครับว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับภาพรวมระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับ การย่อซื้อยังค่อนข้างได้เปรียบตลาดนะครับผมนะส่วนจุดซื้อนะครับใช่ว่าจะไปซื้อแถวเท่าไหร่ครับ ห้าพัน นะครับใช่ว่าจะไปซื้อแถว ห้าพันห้าร้อย นะครับก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ระดับราคาทองคำเนี่ยนะครับดีดขึ้นไปเยอะๆ ห้าพัน ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย เนี่ยเราเตือนไว้ว่านะครับถ้าเกิดมันวิ่งไปนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเวลามันปรับฐานเนี่ยนะครับเส้น conversion line กับ base line จะเป็นเส้นที่น่าเก็บของมากกว่านะครับผมที่จะไปไล่ซื้อราคาที่มันวิ่งไปแถวๆประมาณ ห้าพัน ห้าพันหกร้อย ดอลลาร์นะครับผมเพราะว่านะครับเราจะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งนะครับราคาทองคำมันดีดตัวเหนือเส้น conversion line และ base line หลายๆคนสงสัย base line กับ conversion line คือเส้นไหนนะครับ conversion line คือเส้นสีน้ำเงินนะครับบางๆเส้นนี้นะครับผม base line คือเส้นสีแดงเป็นเส้นค่าเฉลี่ยเนาะนะครับส่วนใหญ่นะครับช่วงนี้นะครับผมปีหรือสองปีที่ผ่านมาเนาะนะครับผมจะใช้ใช้เส้นดังกล่าวเนี่ยนะครับ เป็นแนวนะครับซื้อของถูกนั่นเองนะครับผมต้องบอกงี้นะครับเป็นจุดซื้อของถูกนะครับจุดซื้อของถูกเราซื้อไปแล้วนะครับที่แถวประมาณ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับก็คือเส้นสีน้ำเงินนะครับปรากฏว่าเส้นสีน้ำเงินรับไม่อยู่นะครับเส้นที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นสีแดงนะครับถือว่าเป็นแนวรับที่ดีที่สุดนั่นก็คือประมาณสัก สี่พันสี่ร้อย นะครับแล้วมันก็มาถึงจริงนะเห็นไหมฮะมัน test สี่พันสี่ร้อย แล้วมันรับอยู่มันดีดขึ้นต่อนะครับผมฉะนั้นนะครับเราจะเห็นว่าปีสองปีที่ผ่านมานะครับทั้งสองเส้นเนี่ยนะครับเอาราคาทองคำเนี่ยอยู่หมดอยู่หมัดนะครับผมนะราคาทองคำส่วนใหญ่มา test แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับผมถือว่าซื้อตามเส้นแบบนี้นะครับราคาดีนะครับผมนะนะครับผมนะแต่นะครับแต่จะดียิ่งกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ในเส้นราคาแดงก็คือ สี่พันสี่ร้อย ที่มันลงมารอบก่อนเนาะนะครับถ้าเป็นราคาแดงในช่วงนี้ที่เราประเมินไว้ว่าน่าจะมีโอกาสลงมาเนี่ยนะครับก็คือ สี่พันสี่ร้อย นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นราคาที่จับต้องได้ในณขณะนี้เนี่ยยังเป็นราคาที่ต่ำกว่า สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ลงมานะครับก็นะฮะน่าจะเป็นจังหวะที่ แบ่งเก็บนะครับบางส่วนนะครับวงเล็บบางส่วนเนาะนะครับเพราะว่าเราต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ว่านะครับถ้าเกิด สี่พันสี่ร้อย เอาไม่อยู่นะครับ สี่พันห้าร้อย เอาไม่อยู่นะครับ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยมันจะมานะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน อย่างที่ผมบอกครับว่าซื้อทองคำนะครับช่วงนี้อยากจะซื้อก็ซื้อได้แต่ว่าต้องไม่ใช้เงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเข้าซื้อราคาใดราคาหนึ่งเพราะว่านะครับราคาทองคำนะครับมันไป test สี่พันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็จริงนะครับแล้วมันก็ยังมองว่าเฮ้ยมันก็ยังมีโอกาสไป test แถว สี่พันห้าร้อย สี่พันสามร้อย นะครับหรือ นะฮะ สี่พัน ได้อีกนะครับผมฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีเงินนะครับหรือกระสุนเหลือในการถัวนะครับก็จะทำให้ลดโอกาสในการติดดอยแล้วก็ราคาเฉลี่ยมันจะต่ำลงถ้าเรามีกระสุนถัวแต่ถ้าเกิดว่าเราลงเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปซื้อที่ สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย แล้วมันลงมาแล้วเราไม่มีเงินเติมนะครับหรือซื้อถัวเฉลี่ยเท่ากับว่าเราติดดอยไปสักพักใหญ่เลยนะครับผมนะก็จะใช้วิธีแท็ก buy on dip แบบนี้แล้วกันเนาะนะครับก่อนหน้านี้นะครับใครที่ซื้อนะครับระดับ range ราคาประมาณสัก ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันห้าร้อย เนี่ยถ้าเกิดว่าใครถัวแถวๆ ห้าพันสี่ร้อย เนี่ยน่าจะออกกันได้แล้วนะครับตอนที่ระดับราคาทอง Gold Spot นั้นดิดไปที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับใครยังออกไม่ทันนะครับผมก็ยังมองว่านะครับถ้าเกิดมีจังหวะจากโคนที่ราคาทองคำนั้นนะฮะโดยเฉพาะราคาทองคำแท่งหลุดนะครับต่ำกว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยน่าน่าสนใจเนาะนะครับในการถัวนะครับระดับราคาที่ใครที่ติดดอยเหนือ แปดหมื่น นะครับนี่คือภาพรวมของตัว Time Frame Week เนาะที่ยังบ่งบอกว่าเอ้ยมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะตราบใดนะครับเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน ห้าสิบ วันเนี่ยยังรับอยู่แล้วก็ตัวกราฟแท่งเทียนเห็นไหมฮะยังยืนอยู่บนนะครับ อัพคุโมะหรือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นในอิชิโมกุกูคาวเนาะนะครับตราบใดที่ยังยืนอยู่บน cloud แบบนี้นะครับไม่หลุด สี่พัน ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่สำหรับตัวทองโลกนะครับในส่วนของ Time Frame Day นะครับแน่นอนนะครับผมก็ ยังเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่าช่วงนี้นะครับผมแน่นอนนะครับทุกจังหวะการขึ้นแต่ละครั้งมันย่อมมีการปรับฐานตามมาเสมอนะครับเราจะเห็นประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วงของเมษายนที่ผ่านมาเห็นไหมครับที่ราคาตอนนั้นไปทำ all time high สามพันห้าร้อย เป็นไงฮะก็เกิดการทรุดตัวนะครับพักฐานอย่างน้อยสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์กว่าจะสะสมแรงขึ้นต่อนะครับแล้วก็ช่วงหนึ่งนะครับในช่วงของวันที่ยี่สิบตุลาคมในปีที่ผ่านมาเห็นไหมฮะนะครับขึ้นอาการเดียวคล้ายๆกันเลยนะครับเราก็ว่าระวังว่านะครับในปีนี้เนี่ยระวังเป็นแบบปีนี้นะซึ่งเราเตือนนะครับผมนะฮะแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงนะครับผมพอมันขึ้นเยอะๆแน่นอนสิ่งที่มันต้องตามมาเสมอก็คือการพักฐานนะครับผมนะซึ่งปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับพักฐานโอ้โหเนี่ยกว่าจะสะสมขึ้นมาได้เนี่ยนะครับอย่างน้อยๆนะครับในการสร้างฐานนะครับหรือราคาต่ำสุดที่มีโอกาสได้เห็นเนี่ยนะครับในการกวยเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสักสอง สาม สองสัปดาห์นะในการเก็บของถูกเห็นไหมครับในช่วงนี้เราก็ยังไว้ใจไม่ได้ที่นะครับราคาทองคำนั้นนะครับก็อาจจะมีราคาถูกให้เก็บนะครับในช่วงของสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนจะค่อยๆสะสมพลังแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับฉะนั้นซีรีส์แบบนี้ณปัจจุบันเนี่ยก็เรายังมองภาพใกล้เคียงแบบนี้อยู่นะก็คือว่าถ้าเกิดมันสะสมฐานนะครับแล้วไม่หลุด cloud สีเขียวที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับแบบนี้ราคาทองโลกจะสะสมแถวบริเวณกลุ่มก้อนเมฆแล้ว sprint ตัวขึ้นต่อนะครับ Chikou Span ก็ยัง firm ขาขึ้นเมฆ cloud ที่นะครับ predict ไปข้างหน้าหรือเคลื่อนไหวนำหน้าไปแล้วเนี่ยยังเป็นเมฆสีเขียวเนาะมันยังสะท้อนว่านะครับ การยุทธการย่อซื้อยังค่อนข้างได้เปรียบตลาดแต่ย่อซื้อต้องได้ราคาดีจริงๆเช่น นะครับอ่าราคานะครับเส้นสีเหลืองนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันสามร้อย นะครับน่าสนใจนะครับผมนะนะครับก็จะเป็นราคาที่เราน่าจะลุ้นนะครับถ้ามีโอกาสในการลงมานะครับผมก็เก็บสักไม้หนึ่งนะครับผมนะฮะนะโอเคเนาะนะครับโอเคในส่วนของ time frame ระยะสั้นกันหน่อยนะครับ time frame รายสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงยังเป็นขาลงอยู่นะครับก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับผมนะนะครับในระยะสั้นมันเป็นขาลงฉะนั้นมันยังไม่ขึ้น นะครับผมมันต้องสะสมฐานสักพักหนึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วมันค่อยๆสะสมพลังไปก่อนฉะนั้น ช่วงนี้ นะครับต้องรอให้เขาอย่างน้อยๆเนี่ยกลับมายืนเหนือ ห้าพัน ดอลลาร์ให้ได้ก่อนนะครับจะมีแรงนะครับในการไปต่อนะครับแล้วจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต่อเมื่อนะครับกลับมายืนเหนือบน cloud ได้ทั้งหมดนะครับราคาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง พุ่งทะลุ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับตรงนี้จะส่งสัญญาณขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้นะครับมันจะติดตรงเส้นค่าเฉลี่ยนี่แหละนะครับกลับมาทำหน้าที่เป็นแนวต้านขวางเอาไว้นะครับผมนะ ห้าพัน นะครับผมหรือประมาณสัก สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับซึ่งถือว่าหนาเอามากๆนะครับผมนะถ้าติดอยู่มันก็อาจจะเป็นการทัชเพื่อลงต่อได้เหมือนรอบที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าแทงทะลุไปได้เนี่ยนะครับมันจะทำให้กราฟแท่งเทียนกลับมายืนอยู่บน cloud แล้วก็ฝั่ง buy จะกลับมาได้เปรียบตลาดนะครับฉะนั้นนะครับเรายังคงมองตลาดว่าเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนะครับตราบใดที่ยังไม่สามารถแทงทะลุแนวต้านประมาณ ห้าพั พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลไปได้นะครับ และนี่คือภาพรวมทางเทคนิคเนาะ ฉะนั้นนะครับเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่หมวดนะครับผมนะเทคนิคกันแล้ว เรามาสรุปเป็นภาพรวมใหญ่ดีกว่านะครับผมนะโซนซื้อนะครับผมนะ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันหกร้อย ดอลเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโซนหนึ่งที่ใครอยากรอราคาไหนนะครับก็เชิญหยิบจับได้เลยนะครับอย่างน้อยๆหนึ่งไม้นะครับผมนะแต่แค่ที่ดีที่สุดก็คือได้ราคา range ประมาณ สี่พันหกร้อย เนี่ยนะครับน่าสนใจราคาทองนะครับแถวประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นๆเนาะนะครับผมนะฮะมองเป็นโซนของการซื้อนะครับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ อาจจะเป็นราคาที่สูงไปนะครับอาจจะขยับลงมานะครับอยู่แถวๆประมาณสัก สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันหกร้อย ก่อนนะครับผมนะอย่างน้อยๆหนึ่งไม้นะในโซนนี้นะครับอีกไม้หนึ่งต้องเผื่อไว้นะครับกรณีที่หลุด สี่พันหกร้อย ดอลนะครับอย่างที่ผมบอกมันจะมีโอกาสลงไป test ประมาณ สี่พันสี่ร้อย หรือ สี่พันสามร้อย นะครับราคาทองคำแท่งอาจจะเห็น หกหมื่นแปดพัน ถึง หกหมื่นเจ็ดพัน บาทได้นะครับผมนะฉะนั้นโซนซื้อเราจะกักไม้ไว้สักสองไม้นะครับผมนะในการเข้าไปซื้อนะครับส่วนแนวต้านนะครับเราก็ยังมองว่าโซน range นะครับประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยจึงเป็น key แนวต้านที่จำเป็นจะต้องผ่านนะครับ area สีแดงนี้ไปให้ได้เพื่อ run trend ขาขึ้นต่อนะครับผมฉะนั้นเป้าทองโลกสัปดาห์หน้านะครับแนวต้านเราก็มอง maximum ไว้ที่ประมาณสัก จาก ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับถึงประมาณ ห้าพันสามร้อยห้าสิบ คือเป้าสูงสุด เป้าในเบื้องต้นก็มองแค่ ห้าพัน ดอลก่อนนะครับแนวรับนะครับเราอยากจะให้ราคาเนี่ยนะครับหนึ่งไม้เนี่ยนะครับแถว สี่พันหกร้อย เนาะถ้าเกิดว่ามันรับอยู่เนี่ยน่าสนใจประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นๆอีกไม้หนึ่งไปรอรับแถวๆประมาณ หกหมื่น นะครับไปปลายนะครับผมนะและนี่ก็คือภาพรวมทางเทคนิคนะครับผมนะโอเคเนาะสรุปให้แล้วนะครับผมช่วงนี้นะครับระยะสั้นนะครับยังเป็นเทรนขาลงนะครับผมนะจนกว่าจะกลับมายืนเหนือ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ให้ได้อีกครั้งหนึ่งส่วนภาพระยะกลางยาวยังเป็นเทรนขาขึ้น buy on dip นะครับผมอย่างน้อยๆนะครับในการลงรอบนี้ราคาทองคำนะครับระดับ range ประมาณ หกหมื่น ไปปลายๆควรจะเก็บได้ให้ได้สักไม้หนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ควรจะเหลือเงินเผื่อต่อด้วยกระสุนเติมต่อด้วยแล้วอย่าใช้เงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเข้าซื้อนะราคาใดราคาหนึ่งเพราะว่าระยะสั้นยังเป็นเทรนขาลงยังไม่ confirm ขาขึ้นนะครับผมนะโอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ